ครับ ในส่วนขั้นตอนการทดลองนะครับ ขั้นแรกเราก็เสียบปลั๊กทั้งสองตัวนะครับ จะมีฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ต่อไปพอเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็เปิด main switch ของปั๊มตัวสีเขียวนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วเปิด main switch เสร็จแล้วเราก็กดเปิดปั๊มนะครับ เมื่อเรากดเปิดปั๊มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ให้เรา ปรับวาล์วตรงนี้นะครับ ให้น้ำมันไหลพอสมควรนะครับ ไม่ต้องให้ไหลเยอะมาก เพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันจะล้นนะครับ ก็ระหว่างที่ปรับก็ดูไปด้วยนะครับ ว่ามีน้ำเข้ามาหรือยังนะครับ ก็จะมีน้ำไหลมานะครับ โอเค พอน้ำไหลเข้าครับ ตอนแรก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราในที่นี้เราจะทำตอนที่1ก่อนนะครับ ก็คือตอนที่1ก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ปั๊มตัวที่1หรือว่าปั๊มตัวที่2นะครับ ในการ วัดความดันนะครับในที่นี้เราจะเลือกปั๊มตัวที่1นะครับ เพราะว่าใกล้ แล้วเราก็ทำการเปิดวาล์วเพื่อจะใช้งานปั๊มตัวที่1อย่างเดียวนะครับ ก็คือเปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ เปิดวาล์วน้ำเข้า เราเปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดปั๊มทีหลังนะครับ แล้วก็ ปิดปลั๊กนี้เอาไว้ แล้วก็เปิดปลั๊กนี้นะครับ พอเราเปิดครบแล้วเราก็ เปิด วาล์วน้ำทิ้งนะครับ เปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับ ให้หมด แล้วเราก็มาเปิดปั๊มตัวที่1นะครับ พอเราเปิดปั๊มตัวที่1เสร็จแล้ว เราก็ปรับกระแสนะครับ ว่าเราอยากได้เท่าไหร่นะครับ ในปั๊มตัวที่1ก็ทำงานแล้วนะครับ กระแส ปรับกระแสตามต้องการนะครับ เสร็จแล้วพอปรับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าน pressure gauge ของขาเข้าครับ ของปั๊มตัวที่1ก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ขาออกของปั๊มตัวที่1ก็คือตัวนี้ อ่านค่าที่ได้แล้วก็บันทึกค่าเอาไว้นะครับ เราก็จะมาวัดอัตราการไหลนะครับ โดย ปั๊มเราเปิดมามันจะลงไหลหมดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะอ่านจาก มาตรวัดความดันตัวนี้นะครับ ว่า ในที่นี้เขาให้ใช้5หรือ10นะครับ5หรือ10เราก็เลือกใช้ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ พอเราปิดวาล์วปุ๊บเราก็เริ่มจับเวลา แล้วก็รอจนถึง10แล้วเราก็จับหยุดเวลานะครับ ก็จะได้อัตราการไหลมาขั้นตอนนี้เราจะเริ่มกันเลยนะครับ ปิดไว้นะครับเราก็จับเวลารอจนกว่าจะครบ5นะครับ รอไปเรื่อยๆ พอครบ5ปุ๊บเราก็เปิดออกนะครับ เปิดอ่อนเหมือนเดิม พอครบ 5 เสร็จแล้ว ที่เราจะต้องอ่านก็คืออ่านค่า power factor นะครับ ของปั๊มตัวที่ 1 ที่เราทำการ เปิดไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาอ่านค่าแอมป์ครับ กระแส แล้วก็อ่าน โวลต์นะครับโวลต์มิเตอร์ จากนั้นก็วัดความเร็วรอบของปั๊มตัวที่ 1 นะครับ พอวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการ ปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับ ให้มันเป็น1/2ของตอนแรกนะครับ1/2ของตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นการ ครึ่งของครึ่งนะครับ ครึ่งก่อนตอนแรกครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือวัด pressure gauge ขาเข้า แล้วก็ pressure gauge ขาออกนะครับ พอวัดเสร็จแล้วก็ ทำการวัดอัตราการไหลนะครับ แล้วก็ วัดกระแสนะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับ แล้วก็วัดความเร็วรอบ พอวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการ ปิดวาล์วน้ำทิ้งออกเป็นครึ่งของครึ่งหนึ่งครับทำเรื่อยๆ จนวาล์วปิดสนิทนะครับ เป็นอันจบการทดลองนะครับ